สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาล1โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนา วัดในวัง พระอารามหลวง วันนี้กลับมาพบกับคุณครูปาล์มและคุณครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ
ๆนะ อ่ะ
เด็กๆตื่นกันแล้วยังเอ่ย
เด็กๆตื่นกันหรือยังคะ วันนี้เช้าวันใหม่นะคะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนเด็กๆจำชื่อคุณครูทั้งสองคนได้หรือยังคะว่าเด็กๆอยู่ห้องคุณครูอะไร คนแรกคุณครูอะไรคะ
ห้องอนุบาล1/1ชื่อว่าคุณครูปาล์มค่ะ
คุณครูปาล์ม ต่อมาห้องอนุบาล1/2ชื่อว่าคุณครูอะไรคะ คุณครูแอนนานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะเรียน ตื่นหรือยังนะคุณครูปาล์มเด็กๆ
ฮัลโหลตื่นกันยังเอ่ย
เดี๋ยว
ถ้าเด็กๆตื่นกันแล้วพร้อมที่จะเรียนแล้ว เด็กๆไปเตรียมหนังสือกันเลยค่ะ หนังสือเด็กๆวันนี้ก็คือหนังสือตัวเด็กนะคะ หน่วยที่เด็กๆเรียนรู้วันนี้ก็คือหน่วย
ร่างกายมหัศ
ร่างกายมหัศจรรย์
จรรย์ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือมือและเท้ามีหน้าที่อะไร แต่เด็กๆจำได้ไหมคะเมื่อวานคุณครูนากับครูปาล์มสอนเรื่องหน้าที่ของอะไรคะ
มือ
ของมือไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เด็กๆคะมือของเรามีกี่ข้างคะ
สอง
สองข้างมีข้างไหนบ้างคะคุณครูปาล์มข้าง
ข้าง ซ้าย
ซ้ายแล้วก็ข้าง
ขวา
ขวา แต่ละข้างประกอบด้วยนิ้วมือกี่นิ้วคะคุณครูปาล์ม
10 นิ้วค่ะ
นิ้ว 10 นิ้วนะคะลูกแล้วก็นิ้วมือของเราก็มีชื่อด้วยใช่ไหมคะคุณครูปาล์มเมื่อวานที่คุณครูนากับคุณครูปาล์มสอนมีชื่อว่าอะไรบ้างคะ
ใช่เลยค่ะ นิ้วก้อย
นิ้ว ก้อยนิ้ว
ชี้นิ้วนางขอโทษค่ะนิ้ว
นิ้วนาง นิ้ว
กลาง
กลางนิ้ว
นิ้ว ชี
ชี้
้
นิ้ว
โป
โป้
ง้
ง อุปกรณ์ในวันนี้ที่เราจะเรียนมีอะไรบ้างคะคุณครูปาล์ม
มีหนังสือตัวเด็กค่ะ
หนังสือตัวเด็กแล้วก็ดิน
มีดินสอค่ะ
สอ
มียางลบค่ะ
ยาง ลบแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือส
สีค่ะ
ี เด็กๆพร้อมหรือยังคะเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเลยนะคะ
สาระการเรียนรู้สำหรับวันนี้ เด็กๆเรียนรู้เรื่องอวัยวะที่ใช้ในร่างกายที่สามารถเคลื่อนไหวได้ก็มีมือและเท้า
เท้าแล้วก็มีอะไรอีกคะคุณครูปาแขนแล้วก็
ขา
ขา
แล้วก็เท้า
เท้านะคะเท้ามีไว้ทำอะไรบ้างคุณครูปาม
เท้ามีไว้เดินค่ะแล้วก็มีไว้
ไว้เดินแล้วก็ไว้ วิ่ง
วิ่งค่ะ
มือไว้มีไว้ทำอะไรแล้วคะ
มือเอาไว้จับดินสอ แล้วก็มีไว้
แล้ว จับช้อนกิน
จับช้อนทานข้าวนะคะ
ข้าวนะคะ เด็กๆจ้า
ต่อไป ก่อนที่เด็กๆเข้าสู่แบบฝึกหัด เด็กๆอยากจะฟังนิทานกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูปาล์มและคุณครูแอนนา เอานิทานมาฝากเด็กๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ เมื่อ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว นิทานวันนี้ชื่อเรื่อง
สิงโต
สิงโต จอมเกเร
จอมเกเร
พร้อมแล้วนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูแอนนาจะมาถามเด็กๆนะคะ เรื่องสิงโตจอมเกเร ในป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์ชนิดต่างๆ อาศัยอยู่มากมาย และมีสิงโตตัวหนึ่ง ชอบรังแกสัตว์ที่อ่อนแอกว่า เพราะเห็นว่าตนเองเป็นสัตว์ที่แข็งแรงที่สุดในป่า ด้วยอุ้งเท้าที่ใหญ่ เสียงคำรามที่น่ากลัวทำให้สัตว์ต่างๆไม่อยากยุ่งด้วย วันหนึ่งในขณะที่สิงโตจอมเกเร กำลังวิ่งไล่ลูกลิงอยู่นั้น ก็เกิดตกหลุมพรางที่สัตว์ต่างๆช่วยกันขุด เพื่อจะจับสิงโตขังไว้